สวัสดีค่ะ เจ๊ไฝมาแล้ว เสื้อคู่แม่ก็มา อุ๊ย งานนี้มีสะเทือนทั้งด้อมเจ้าความรักแน่ค่ะลูก เพราะอยู่ดีๆ ก็มีคนพูดกันทั่วทวิตเตอร์ว่า นี่แหละ พี่หลิง คนที่บ้านเศรษฐรัตนพงศ์เลือกแล้ว พูดถึงคู่จิ้นหญิงหญิงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง กับน้องออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามหลิงออม คู่นี้เขาไม่ใช่แค่สวยหล่อเคมีลงตัวนะลูก แต่คือทำคนทั้งด้อมกลายเป็นหมาหงิงพร้อมกันทั่วประเทศ ใครเห็นก็ต้องร้อง แม่ เพราะเคมีมันหวานจนฟันจะละลายแล้วลูก ใครจะคิดว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ หลิงหลิงต้องผ่านบททดสอบมาหนักมาก ตั้งแต่ตอนเล่นละครเย็นเรื่องมักกะลีที่รักทางช่องสามที่เธอเล่นบทนางเอกเต็มตัวครั้งแรก แล้วรู้ไหมคะว่าหลิงไม่ได้แค่เดินไป cast ธรรมดา แต่เธอสวมวิญญาณมักกะลีผลของจริงไป cast เจ๊บอกเลยว่ากรรมการคงแบบเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ แล้วก็จริงค่ะ เพราะสุดท้ายหลิงหลิงคว้าบทนางเอกไปครองสมใจ แต่ถ่ายจริงนี่สิ เจ็บจริงไม่ติงนาง ต้องขึ้นสลิง นอนในน้ำหกชั่วโมง กลั้นฉี่ทั้งวัน แต่ก็ยังยิ้มสวยๆสู้กล้อง เจ๊ขอคารวะนางเอกใจแกร่งคนนี้หนึ่งทีเลยค่ะ มาค่ะ มาต่อที่ลูกสาวเศรษฐรัตนพงศ์ออมกรณพัฒน์ลูกสาวแม่ก้อยนฤมลนักแสดงมากฝีมือที่บอกเลยว่า ดี เอ็น เอ ความเป๊ะมันส่งตรงมาจากแม่เต็มๆ ตอนแรกออมก็ยังไม่ได้ดังเปรี้ยงมากนะ เล่นมาหลายเรื่องทั้งโฮเทลสตาร์พราวมุก ใต้เงาตะวัน ดวงตาที่สามแต่ก็ยังไม่ปังจึงจนเป็นกระแส จนมาถึงตอนเล่นเป็นรีรี่ เพื่อนสาวสุดแซ่บของเต้ยจรินพร ในมาตาลดานั่นเลยค่ะ พูดเลยว่าไฟเริ่มติดคนดูเริ่มมองเห็นประกายดาวอยู่ที่ออม และพอมาเรื่องแค้นกับบทดาหวัน แม่เอ๋ย ไฟลุกค่ะลูก ความสวยความคมมันพุ่งทะลุจอ จนฟ้าลิขิตให้สองสาวได้มาเจอกันในซีรีส์ Girl Love เรื่องใจซ่อนรักทางช่องสามและในวินาทีนั้นชาวดอมเจ้าความรักก็ถือกำเนิดค่ะ เคมีคู่นี้มันไม่ใช่เล่นๆนะคะหนึ่งขี้อ้อน อีกหนึ่งขี้เขิน เวลาสบตากันเนี่ยคือแบบโอ้ยมดจะขึ้นจอ และตั้งแต่นั้นมาชื่อของหลิงออมก็ขึ้นเทรนด์ทุกครั้งที่มีฉากหวาน พูดเลยว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่แฟนไทยที่รักนะ แต่แฟนต่างชาติก็คลั่งรักไปด้วย มีทั้งแฟนคอนที่ต่างประเทศ งานแฟนมีต งานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่เข้ารัวๆ ล่าสุดกับงานหลิงออม Her and Her Fan Con เจ๊ดูแล้วน้ำตาจะไหลค่ะลูก เพราะพลังความรักในฮอมันล้นมาก คนหนึ่งยิ้ม คนหนึ่งมองตา อุ๊ย เจ๊เขินแทน แฟนดอมถึงกับพูดว่านี่ไม่ใช่งานแฟนคอนแล้วค่ะ นี่คืองานมั่นจำลอง และความฟินมันพีคตรงนี้ค่ะลูก เมื่อชาวดอมแซวกันทั่วทวิตว่าให้แม่ก้อยเอาพี่หลิงมาอยู่ด้วย จะอยู่คนละหลังก็ไม่เป็นไร แต่อยู่บริเวณเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะ อุ๊ย แบบนี้มันไม่ใช่แค่คู่จิ้นแล้วนะ มันคือว่าที่ลูกเขยบ้านเศรษฐรัตนพงศ์ของแท้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะลูก เพราะหลังจากใจซ่อนรักปังทะลุโลก ทั้งคู่ก็กลับมาประกบกันอีกครั้งในซีรีส์ใหม่ เพียงเธอ Only You The Series โอ้ยเจ๊ดูแค่ตัวอย่างก็แทบเป็นลมค่ะ เพราะหลิงกับออม เคมีมันเข้มข้นกว่าเดิมอีก ทั้งสายตา ทั้งน้ำเสียง ทั้งการแสดง คือแบบแม่จ๋า นี่มันรักแท้หลังกล้องชัดๆ แฟนดอมถึงกับบอกว่าเพียงเธอไม่ได้แค่ซีรีส์แต่มันคือสารคดีความรักของหลิงออม ที่ถูกถ่ายแบบมีบทบังหน้าเท่านั้นแหละ และตอนนี้ไทยรัฐก็เปิดโหวตแล้วนะคะลูก ใครจะเป็นคู่จิ้นหญิงหญิงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เจ๊ไฝขอพูดตรงนี้เลย ไม่โหวตหลิงออม เท่ากับผิดศีลข้อหนึ่ง ข้อที่ว่าห้ามโกหกต่อหัวใจตัวเองนั่นเลยค่ะ รีบเข้าไปโหวตได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แคมเปญ สแลช โหวต สแลช selection แล้วพิมพ์ชื่อหลิงออม ให้สุดปลายนิ้วค่ะลูก หลิงออมไม่ใช่แค่คู่จิ้นในจอ แต่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนเชื่อในพลังของความรักที่จริงใจ เพราะทั้งคู่ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะผ่านทางไหนมา ถ้ามันคือคู่แท้ในวงการสักวันจักรวาลก็จะพาให้มาเจอกันอยู่ดี แล้วเจ๊ขอบอกเลยว่า จากนี้ไม่ว่าจะซีรีส์ไหน แฟนคอนอะไร หรือคลิปเบื้องหลังอีกกี่ช็อต เจ๊จะจับตาดูทุกลมหายใจของคู่นี้ค่ะ เพราะหลิงออม คือที่สุดของหัวใจเจ๊ไฝแล้วจริง ๆ โอ้ยเจ๊พูดแล้วก็เขินแทนเลยค่ะลูก นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของคู่จิ้นธรรมดา แต่คือพลังแห่งความน่ารักและความจริงใจของหลิงออม ที่ทำให้ทางด้อม ยิ้มแก้มแตกทุกวัน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ เจ๊ไฝขอให้โชคดีเหมือนหลิงออมเลยนะคะ เจอแต่คนรักดีๆ เคมีลงตัว เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่หยุดเลยลูก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้อมดูด้วย แล้วก็กดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกความแซ่บความฟิน ความอินในวงการบันเทิงนะคะลูก เจ๊ไฝขอตัวไปชงชาเย็นรอหลิงออมก่อนนะคะ วันนี้ขอหวานหวานๆหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ